เห็ดตะไคร้ ดงครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกแรกแหกมานของเขาครับเห็ดตะไคร้ ผึ่งเหลืองอีกดอกนึงครับ บ่ได้มาโขกหลายมือพี่น้อง หน้าขาวครับ นกยุงหน้าเขียวครับดอกหนึง จนแตกแล้วครับ นกยุงอีกดอกนึงครับแดงเขียวไว้เลย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเนาะครับ หลายมือแล้วครับเขาบ่ได้พ้อกันครับช่วงนั้นเห็ดมันออกห่างเนาะครับ เห็ดออกห่างหายากก็เลยบ่ได้มาครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับมื้อน่ะมาหาเบิ่งเห็ดกระด้างนั่นแหละครับเที่ยวพ่อย่างขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็ได้น้อยนึงแล้วล่ะ เห็ดกระด้างดอกน้อยๆครับ ออกไม่ห้อยเพิ่นเก็บไปเบิ่แล้วล่ะ เจ้าของมาเอาที่หลัง กลับไปรุ่นเบิ่งน้ำกันแล้วเนาะครับว่าเขาสิได้บ่มื้อน่ะ ไปครับสวยแล้ว เห็ดกอดอกหนึงครับ อีกดอกครับ แน่นเท่าไหร่ อีกดอกหนึงครับ โอ้เห็ดกอกอะไรนะครับแต่ก็แข็งดีดีครับ เห็ดผึ้งขาลายอีกสองดอกครับงามๆเลยครับ ดอกนี้เลยครับ เกิดอยู่หญ้าคมบางครับหญ้านี่บาดมือไว้ไว้เนี่ย บ่ายแห้งบ่ได้ครับเห็ดอันนี้ขานมักหลุด ผึ้งไข่ดอกหนึงครับ นกยุงอีกดอกครับ เห็ดผึ่งเอียงนะ ผึ่งว่า ผึ่งแดงครับ โอ้แก่เนี่ยแหละครับ อืมแต่ก็แกงได้อยู่ครับ มาหอดบ้านเขาแล้วเด้อครับพี่น้องบ่น่ะ ลงเขามาแล้วนะครับ นี่แหละครับ บ้านทิดชัยเด้อครับนะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับพี่น้อง อยู่ทางไกลทางไกลนะครับ มาแวะเล่นมายามได้เด้อครับเนี่ย นี่แหละครับบ้านเขาครับ ใต้บ้านให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ แต่ที่แกงเห็ดแล้วครับบัดน่ะ เนี่ยเห็ดเขาได้มาครับ แกงเห็ดกินฮ้อนๆเนาะครับกินข้าวเที่ยงฮ้อนๆล้างเห็ดแกงก่อนครับ โอ้ยหาหมองย่างกับผมมีรถตันทาง เทใส่กระมังหมองงี้เลยครับเนี่ย เทโจกลงไปเลย ล้างกินเที่ยงครับ แต่ตัวนี้แหละครับพี่น้องมื้อน่ะ ขึ้นเขามา ใส่น้ำหลายๆแล้วครับ มันค่อยบ่ล้างยากนะครับ เห็ดผึ้งนกยุงหน้าเขียวนะครับ ย่างอ้อมเบิดโคกพี่น้องเอ้ย ย่างจนขาอ่อนเทียมๆหมดแล้ว ใส่ได้สมีก็ได้ นกยุงอันนี้ก็ได้ดอกเดียว แกงกินฮ้อนๆนะครับ แต่ดอกแข็งดีๆนะครับดอกเห็ด แรงนะครับฝนมาตกถึก ดอกมันได้งามเนี่ย แต่ที่หูว่าหายากแล้วครับแต่กี่ไปหา มุมใดอีกบุ นี่แหละครับ ชมนาเห็ดเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง นี่เป็นเห็ดกระด้างนะครับนะ นี่เป็นเห็ดกระด้างเห็ดกอ นี่ก็เห็ดตะไคร้ดอกหนึงครับ ผึ่งขาลาย ไปครับไปแกงกินน้ำกันวันนะครับ นะครับข้าวคั่วแล้วพี่น้องมันนะ พริก แห้งครับ เกลือ มันเพิ่งใส่ได้นะครับมันจะเค็มเหี่ยวขึ้นบ่ได้ นี่วาง น้ำปลาร้าครับ แป้งนัวครับพี่น้องใส่หลายๆรส อยู่นี่จะเปียงแน่ครับห่อละสามสิบห้าบาท เอ้ยผู้โดน สุดผมล้นหมดแล้วเหรอครับ อีตู ฝาไว้นะครับบัด นั่งเล่นล้อแล้วครับ เดียดค่อยมาปรุงนะครับ นี่ครับพี่น้อง แกงเห็ดเขานะครับเป็นเห็ดป่ามันจะเป็นเห็ดผึ่งครับพี่น้องนะ แกงให้พี่น้องเบิ้งสำหรับท่านที่บ่เคยกินนะครับนะ ต้องให้ไม่เดือดจัดนะครับ เพราะว่าเห็ดผึ่งพวกตระกูลเห็ดผึ่งนะครับ มันที่ที่สุกยากครับ เดี๋ยวชีเมานะครับที่ว่าเห็ดกินเห็ดเมานี่แหละครับอันนี้พร้อมปรุงแล้วครับนะสุกเดือดครับแล้วครับ อ่ะตักมาซิมกันครับบัดนะ มาครับบัดนะ ร้อนๆน้ำกันครับ อืม เห็ดผึ่งไปครับพี่น้อง ผมร้อนๆพอดีครับ เดี๋ยวคนถอนเขียวนะครับเขียวหน่อย กินอย่างไม่ค่อยถนัดครับเดี๋ยวนี้ ยำมันหวานครับถึงๆนั่นน่ะ เอาตำนี้แหละพี่น้องครับ ค่อยกินนะครับเขียวพอดี <laughs> มานะครับกินกันนะครับเด้อ สำหรับ คลิปนี้นะครับเรื่องเห็ดก็ สิหายากแน่ครับพี่น้องที่ ออกย่ำใดพุ่นละครับ ค่อยได้ไทยพี่ให้น้องเบิ่งนะครับคลิปต่อไปพุ่นละครับ แต่ที่รู้ๆเห็ดช่วงนี้หายากแล้วครับ ยางหมูโซ่ยางว่าไปทุกหม่องทุกดอนนะครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับได้แกงเดียว มีความหมายมาฝากพี่น้อง ได้แกงเดียวครับมื้อน่ะพุ่นละครับจังใดก็ค่อยเบิ่งกันคลิปหน้าพุ่นละครับ ถ่ายคลิปนี้ก็มีนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆสุขูสุขคนนะครับ พบกันคลิปหน้าพุ่นละครับผม สวัสดีครับกินแกงเห็ดน้ำกันเนาะครับ